โอเค มา สวัสดีทุกท่านด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิฮอนโมโนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิฮอนโมโนครับ เรามาเริ่มพรวนดินกันดีกว่า ว่ามีเริ่มต้นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้าง อันแรกขอไล่พาราต่ำไปสูงแล้วกันง่ายๆ พาราต่ำไปสูง ถ้ารถไถใหญ่ไปแล้วพี่ ต่ำไปสูงครับ 4,800 ครับ จะได้ชุดนี้ครับ 4,800 ทุกคัน ยกเว้นคันสตาร์ทกุญแจ มีคันหนึ่งสตาร์ทกุญแจพาราอยู่ที่ 6,000 นะครับ รวมบริการเช็คทำให้พร้อมใช้งาน เช็คทำอะไรให้บ้างทุกคันที่ผมพูดต่อจากนี้ไปพารานี้คือรวมเช็คแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ซีลลูกโป่งลูกปืนสายพานดูแลให้ครบนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเป็นสาดดินไม่กี้เน้นพรวนดินอย่างเดียว หรือเราจะกลับดินจากด้านล่างขึ้นด้านบนได้ อันนี้คือสาดดินครับล่องมันหรือขึ้นแปลงนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้สาดดินล้อเดียวครับพาราเริ่มต้น 7,500 7,500นี่อย่างแถวนี้ 5-6 คันนี่ 7,500ชิบายูราเนี่ย 7,500 7,500 7,500ชิบายูรานี่ 7,500หมดเลยทุกคันนะครับถึง 9,900 คือครบจบหมดชุดนี้แล้วนะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับจะเป็นพรวนดินหลังเต่าครับพรวนดินหลังเต่าจะเป็นชุดนี้เน้นในการพรวนดินแบบสุดๆเลยใครอยากพรวนดินละเอียดละเอียดสวยๆงานเรียบๆจะเป็นพวกนี้หลังเต่าครับพาราทุกคันอยู่ที่ 12,000 ถึง 15,000 ครบจบหมดแล้วนะครับใครอยากแหวกร่องขึ้นแปลงสามารถใส่ผานแหวกด้านหลังเพิ่มได้มีออปชั่นเสริมนะครับเป็นผานแหวกนะพาราอยู่ที่ประมาณ 3,000 คร่าวๆสำหรับผานแหวกขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็จะเป็นล้อคู่สาดดินหน้าตาแบบนี้อันนี้คือคันที่เริ่มต้นประมาณจริงๆเริ่มต้นประมาณ 13,000 14,000 15,000 เริ่มต้นนะครับแต่ถ้าตัวสวยๆเด็ดๆก็พาราก็จะสูงนิดนึงอย่างตัวนี้อันนี้จะคล้ายๆ FTN ใครเคยดู FTN ศาสตร์สูงๆอาจจะมีตัวนี้เลย 18,000 ครับ TS 700เครื่องยนต์7แรงอันนี้7แรงครึ่งครับใหม่กิฟไหมใหม่กิฟไหม 19,500 19,500 ไม่มีการทำสีมาเลยสำหรับคันนี้ YK 500 ครับอันนี้เป็นศาสตร์ดินครับแต่พิเศษที่สตาร์ทกุญแจเครื่องยนต์5แรงสตาร์ทกุญแจเบนซินนะ 21,500 219 21,900 อันนี้รุ่นเด็ดรุ่นดีใช้โคตรดีมิโซครับ MM55 ครับ 5.5 แรงครับ 18,900 มีให้เลือก2คัน 18,900 รุ่นเดียวกันนะครับอันนี้5แรงเหมือนกันแต่เป็นอีสกิ 18,000ถ้วนๆครับอันนี้สำหรับศาสตร์ดินก็มีให้เลือกให้ชมพอสมควรนี่ทั้งแถบนี้เลยผลได้ยังไงอยากให้ทักมานะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ ลิงก์เป็นลิงก์แคตตาล็อกให้ชมได้อ่ะต่อมาดีเซลครับขยับขึ้นมาเป็นดีเซลดีเซลก็จะเริ่มที่คันนี้ครับไม่มีหางโรตารี่เครื่องยนต์อยู่ที่6แรง NFAD 6ครับเป็นของยันมาตัวนี้พาราอยู่ที่ 19,900 ครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังครับแล้วถ้ามีโรตารี่ครับพาราจะกลายเป็น 22,500 คือบวกโรตารี่ไปนี่ 22,500 แล้วก็อัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ตัวเด็ดๆที่เพิ่งมาใหม่นี่มี2คัน KRA 85 อันนี้เป็นตัวใหม่รุ่นใหม่8แรงครึ่ง 45,000 มี9แรงครึ่งคันหนึ่งด้วยนะ9แรงครึ่งคันนี้ก็ประมาณ 45,000 48,000 เองนะครับแล้วก็ออปชั่นสุดๆครับคือสตาร์ทกุญแจกับสภาพคันนี้สวยมาก K1-75 ครับสตาร์ทกุญแจ โรตารี่ครบสตาร์ทกุญแจพาราอยู่ที่ 45,000 โอ้โหใครชอบ บอกได้จบบอกได้ทักตามด้านบนได้เลยนิฮอนโมโนยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีทุกคนด้วยขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกการแชร์นะครับพี่โยกขอบพระคุณการแชร์คุณนายอากาศคุณมอนลี่ครับขอบคุณสำหรับการติดตามพี่นพนัทขอบคุณสำหรับการแชร์ครับพี่ไก่ขอบคุณ การติดตามนะครับโรตารี่รถไถเดินตาม มีแยกขายไหมครับไม่มีพี่แล้วก็ไม่แนะนำด้วยพอไปใส่อะพี่ต้องไปแปลงตัวนี้ใหม่ ถ้าไม่ตรงรุ่นพี่ต้องไปแปลงไอ้ชุดนี้ใหม่นะพี่ณเดชน์ ผมเพิ่งมาอ่านขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้ไล่ตรงนู้นอยู่ คุณธีรวัฒน์ขอบพระคุณสำหรับการติดตามพี่นิวขอบพระคุณสำหรับการติดตามพี่รุ่งพี่สว่างครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับช่วงสุดท้ายแล้วมีใครอยากได้อะไร